สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งการเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มอบข้าวกล่องให้แก่ประธานชุมชนหรืออสม.นำไปมอบให้แก่ประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่ต้องกักตัวครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีจัดสรรงบประมาณของเทศบาลเมืองลพบุรีในการจัดข้าวกล่องมอบให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่ต้องกักตัว โดยมอบให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีออกสำรวจประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 และต้องถูกกักตัวและผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูงทำให้ต้องถูกกักตัว เมื่อทำการสำรวจแล้วให้จัดทำข้อมูลพร้อมจัดสรรงบประมาณในการจัดทำข้าวกล่องเพื่อแจกให้กับกลุ่มดังกล่าวโดยให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีได้ขับรถตระเวนไปยังชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่มีประชาชนที่ต้องกักตัวพร้อมทั้งมอบอาหารกล่องให้แก่ประธานชุมชนหรืออสม.ในพื้นที่เพื่อส่งมอบให้แก่ประชาชนที่ต้องกักตัว โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า ด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่ต้องกักตัวทำให้ขาดรายได้และไม่สามารถออกไปประกอบอาชีพหรือหาอาหารทานเองได้เนื่องจากต้องกักตัวให้ครบ 14 วัน ด้วยเหตุนี้เทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้จัดสรรงบประมาณในการจัดทำข้าวกล่องเพื่อนำไปแจกให้แก่ประชาชนที่ต้องกักตัวทั้ง 3 มื้อเป็นเวลา 14 วัน โดยให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีนำไปมอบให้แก่ประธานชุมชนหรืออสม.ในพื้นที่ก่อนที่ประธานชุมชนและอสม.จะนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่ต้องกักตัวต่อไป รวมทั้งประชาชนที่มาจากพื้นที่เสี่ยง โดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้ความระมัดระวังสูง โดยนำข้าวกล่องไปแขวนไว้หน้าบ้านหรือตามเสาไฟฟ้าเพื่อให้ประชาชนที่ต้องกักตัวมารับเอง พร้อมกันนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรีจะจัดเจ้าหน้าที่กลุ่มงานควบคุมโรค กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าไปสอบถามอาการอย่างต่อเนื่อง หากพบว่ามีอาการรุนแรงก็พร้อมส่งต่อโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาทันที โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า เทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงได้จัดสรรงบประมาณ ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบอย่างเต็มศักยภาพ พร้อมทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนในการแก้ปัญหาโควิด -19 ซึ่งถือเป็นปัญหาร่วมกันของคนในพื้นที่ ถ้าหากคนในพื้นที่ไม่จับมือกัน ปัญหาก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ซึ่งหากมีการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วน เพื่อแก้ไขปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ก็จะหมดไป ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าสถานการณ์โควิด -19 นั้นจะดีขึ้น และจะทำให้การควบคุมโรคมีประสิทธิภาพมากขึ้นหากมีการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และนี่ก็คือสาระดีๆ จากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับ ก่อนจากกันในวันนี้ครับ ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ